เวลา1นาทีนะครับ1นาทีนี้ให้พวกเราวาดรูปวงกลมเนี่ยตามจินตนาการของพวกเราเอง
อะไรก็ได้
นึกออกไหมวงกลมเรานึกอะไรออกยกตัวอย่างมาเช่น ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์หรือว่าอะไรก็ตามแล้วแต่เราจินตนาการเราเลยนะครับ
ทำยังไงก็ได้ให้มันประกอบออกมาเป็นรูปอะไรก็ได้ โดยใช้วงกลมเข้าใจไหมคะ เร็วที่สุดบางคนใช้ความเร็วของตัวเองก็อาจจะแบบใช้15วงครบเลยก็ได้ โอเคไหมเพราะฉะนั้นจับเวลา
ใช่ครูจับเวลา1 นาทีให้วาดได้มากที่สุดนะครับ
1 นาที วาดให้ได้มากที่สุดโดยใช้
พูดง่ายๆก็คือให้วงกลมเนี้ยเป็นองค์ประกอบของรูปที่เราจินตนาการ
ใช่ของลูก อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ใช่ อย่าเพิ่งนั่งสี่มุมเลยนั่งสี่มุมไปเลยเออนั่งสี่มุม
วาดอะไรก็ได้ตามจินตนาการเราเลย
นั่งสี่มุม
เราวาด
ดูว่าใครจะได้มากที่สุดแข่งกับเวลาจินตนาการใครจะได้มากที่สุด เออซูมแต่ละคนเลยแก เอาไป เร็วที่สุด ให้มันออกมาเป็นรูปตามจินตนาการไม่ต้องงงกันเอา ไม่ต้องสวยงามก็ได้ไม่ต้องสวยงามเออแต่อยากรู้ว่าใครจินตนาการเยอะที่สุดใครจะวาดได้ครบ15ช่องอ่ะ
เอาเร็วๆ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 เวลาไปไหน
เออใครจะวาดได้ครบ15ช่อง บางคนก็ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็จะเห็นเป็นดอกทานตะวันพระอาทิตย์โผล่มาแล้วบางคนก็สามารถวาดเป็นรูปคนได้ มันน้อยไปป่ะ2 นาทีก็ได้เนาะ
เออ2 นาที
เออ2 นาทีดีกว่าจะได้เห็นผลงานพวกมัน
สามได้ไหมครับ
ไม่ได้เพราะมันแข่งกับเวลาไงจินตนาการที่มันแข่งกับเวลา
ลูกบาสลูกบอลลูกวอลเลย์บอล ลูกตะกร้อ
1 นาทีสุดท้าย1 นาทีสุดท้าย
ลง บ้างจากผนัง มีศิลป์อะไร
<laughs> ฮะ อ๋อเล่ไม่ต้องเอาเป็นคำอธิบายเป็นประโยคเล่เขียนวัฒนธรรมใช่ไหมวัฒนธรรมอะไรดีอะ
ไม่มีว่ะ
การแต่งกายภาษา
อืม
อาหาร
ที่เราไปเจอใน
ซอฟต์พาวเวอร์อะไรพวกนั้นอ่ะ
ก็บอก ตารางนี้เขียนไปเลย
เขียนเลย
ต้นไม้ เขียนไปเลยเขียนไปเบิดเลยที่
สภาพแวดล้อมดีอากาศเย็นสบายท้องฟ้าแจ่มใส อะไรอย่างเงี้ย
สถานที่พระพุทธรูปอยู่
ใช่อะไรที่เราเห็นอะไรที่เราอย่างเงี้ย สภาพแวดล้อมอะไรก็เขียนไปแสงไฟโบสถ์ต้นไม้ เออทำเป็นแอปเขียนไปอ่ะพอแล้วแหละหนูเขียนสร้างตารางรอเลยคนนึงสร้างตารางรอเลย